สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ธนาธรเดินสายติวเข้มชิงอบต.ย้ำจุดยืนชูนโยบาย ซื้อใจประชาชน นายธนาธรกล่าวว่า อยากย้ำความเข้าใจร่วมกันถึงคุณค่า ซึ่งผู้สมัครคณะก้าวหน้าจะต้องยึดโยงร่วมกัน ได้แก่ อุดมการณ์ประชาธิปไตย ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง และไม่ทุจริตคอร์รัปชัน นี่เป็นหลักการสำคัญที่เราจะทำงานร่วมกันต่อไป สำหรับเครื่องมือสำคัญที่เราจะใช้เอาชนะคู่แข่ง ก็คือนโยบายที่ผู้สมัครจะนำไปเสนอกับประชาชน จะต้องจับต้องได้เป็นจริงและแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตประชาชนได้อย่างตรงจุด ทั้งนี้อบต.เป็นหนึ่งในองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เกี่ยวพันกับชีวิตประชาชนในหลายด้าน การทำงานการเมืองท้องถิ่นของคณะก้าวหน้า จะต้องทำให้ประชาชนเห็นว่า การเมืองคือสิ่งที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชน ได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง ขณะที่จังหวัดเชียงราย นางสาวพรรณิกาวานิช พร้อมด้วยนายชำนาญจันเรือง กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า พบปะหารือกับผู้สมัครนายกอบต.สองแห่ง ที่พรรคให้การสนับสนุน โดยนางสาวพรรณิกาและนายชำนาญ ร่วมกันแนะนำเทคนิคการเดินพบปะพี่น้องประชาชนให้ครบทุกหมู่ ยืนยันว่าต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ชูโมเดลเด่น การจัดการขยะก้าวหน้า และ เก้าสิบเก้า วันน้ำประปาดื่มได้ ซึ่งเทศบาลที่คณะก้าวหน้าให้การสนับสนุนทำสำเร็จมาแล้ว และทั้งสองเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเช่นกัน จากนั้นก็เดินทางต่อไปที่จังหวัดพะเยา เพื่อรับฟังยุทธศาสตร์และแนวทางของผู้สมัครนายกอบต.น้ำแวน อำเภอเชียงคำ ซึ่งแม้จะมีผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งนายกอบต.เพียงหนึ่งแห่ง แต่คณะก้าวหน้าก็พร้อมลุยติวเข้ม และหวังปักธงในพื้นที่ดังกล่าวให้ได้ เพราะพื้นที่ในการดูแลของอบต.น้ำแวน ไม่มีแม้แต่รถขยะหรือการจัดเก็บขยะใดๆทั้งสิ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ